วันนี้ราชภัฏยะลามาเนี่ยมาตามคำมอบหมายที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านให้มาพบปะพี่น้องประชาชน ให้มาดูแลพี่น้องประชาชน ให้มาทำให้พี่น้องประชาชน มีความรักมีความสามัคคี ให้รักกัน อย่าทะเลาะกัน ช่วยกัน ดูแลกันเพื่อที่จะพัฒนาบ้านของเราให้เจริญ
โครงการส่งเสริมความรักความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจในสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้จัดขึ้น ตั้งแต่ปี 2562 ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งมีการดำเนินการในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี ความปรองดองสมานฉันท์ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ให้เกิดความสมานฉันท์ปรองดอง และร่วมมือกันในการขับเคลื่อนแนวทางรักษาความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาท้องถิ่น โดยสร้างเครือข่ายการเรียนรู้และปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมความรักความสามัคคี ระหว่างภาคประชาชนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานภาครัฐอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยได้อาศัยศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่าในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาหล่อหลอมประสานประชาชนให้รักกันเป็นหนึ่งเดียว พร้อมกับกิจกรรมจิตอาสาที่ส่งผลให้คนในท้องถิ่นได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชนมากยิ่งขึ้น
ครับโครงการส่งเสริมความรักความสามัคคี ความมีระเบียบวินัยนะครับ เข้าใจในสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นนะครับ มีกิจกรรมหลักๆนะครับอยู่ 3 กิจกรรมนะครับ กิจกรรมอันที่ 1 ก็คือการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการจัดตั้งศูนย์รู้รักสามัคคีนะครับในทั้ง 3 จังหวัดนะครับคือจังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับ กิจกรรมที่ 2 ก็คือกิจกรรมจิตอาสา โดยการร่วมมือนะครับกับพี่น้องที่อยู่ในท้องถิ่นทั้ง 3 จังหวัดเช่นเดียวกันนะครับในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองนะครับด้วยจิตอาสาไม่ว่าทำความสะอาดนะครับทาสีรั้วมัสยิดโรงเรียน หรือกิจกรรมอื่นใดตามที่ท้องถิ่นต้องการนะครับกิจกรรมที่ 3 ก็คือกิจกรรมการเผยแพร่นะครับ สื่อของความรู้รักสามัคคีกิจกรรมที่3เนี่ยจะประกอบด้วยสื่อพื้นบ้านต่างๆนะครับ วันนี้เองเนี่ยเราก็มีการแสดงดิเกอูลูนะครับที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการส่งเสริมความรักความสามัคคี การใช้สิทธิหน้าที่ของตัวเองนะครับและความเป็นพลเมืองดีนะครับ มีดิเกอูลูนะครับมีอานาซิสนะครับมีกิจกรรมวาดภาพนะครับประกวดวาดภาพที่เนื้อหา สื่อไปถึงเรื่องความรู้รักสามัคคีนะครับโดยมีกิจกรรมวาดภาพเนี่ยมีตั้งแต่เด็กเล็กๆนะครับเด็กชั้นประถมจนกระทั่งถึงเด็กมหาวิทยาลัยและก็ประชาชนทั่วไปนะครับนี่คือกิจกรรมหลักนะครับของโครงการส่งเสริมความรักความสามัคคีครับ
เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2562 ดำเนินโครงการในพื้นที่เป้าหมาย ณ โรงเรียนบ้านเยาะ อำเภอทานโต จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2562 ดำเนินโครงการในพื้นที่เป้าหมาย ณ ฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2562 ดำเนินโครงการในพื้นที่เป้าหมาย ณ อาคารอเนกประสงค์ กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. การแสดงดิเกฮูลู 2. การแสดงอานาซีด 3. กิจกรรมการประกวดวาดภาพและการจัดนิทรรศการศิลปะเกี่ยวกับความรักความสามัคคี 4. กิจกรรมเผยแพร่ความรู้เรื่องพลเมืองรู้รักสามัคคี สู่ชุมชนสันติสุข 5. การจัดตั้งศูนย์ประสานงานเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ 6. มหกรรมประชาชนสืบสานวัฒนธรรมรู้รักสามัคคี 7. กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยนักศึกษาชมรมจิตอาสาของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ ท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ทหาร อาสาสมัครรักษาดินแดน และประชาชน
ค่ะจากที่ประสบการณ์ที่ได้มาร่วมโครงการส่งเสริม ความรักความสามัคคีเนี่ยนะคะก็คือจะทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับเหมือนบางทีเหมือนแบ่งแยกศาสนาอิสลามกับไทยพุทธนะคะพอตอนแรกนั้นอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอ่ะก็คือบ้านเกิดอยู่ที่นี่ค่ะแต่ว่าทำงานนอกพื้นที่ก็คือจะไม่ค่อยได้กลับที่นี่แต่ว่าตอนนี้ได้ทำงานที่นี่แล้วก็คือได้รู้ถึงบางทีเขาอาจจะแบบยังไงนะคือไทยพุทธอาจจะไม่กล้าเข้าในชุมชนของมุสลิมอะค่ะแต่ว่าพอได้มาอยู่ในโครงการนี้ได้มาฟังโครงการนี้ก็คือได้ความรู้ว่าคือทั้งศาสนาอิสลามหรือไทยพุทธเราก็ มีความสามัคคีกันได้นะคะ แล้วก็เรามีความคิดที่ไม่แตกต่างกันเลย ก็คือเรามีอะไรเราช่วยเหลือกันได้อะค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเขามาให้ความรู้เกี่ยวกับ หน้าที่พลเมืองก็คือให้รู้รักสามัคคีกัน ให้อยู่แบบไม่แตกแยก อยู่แบบพหุวัฒนธรรม แตกต่างแต่ไม่แตกแยก แล้วความรู้วันนี้ก็มีมากมายนะคะ ได้ดูศิลปะการแสดงของน้องๆ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้ความรู้บางครั้งเราดูที่นี่ดูแค่ศรีสาครเราจะไม่รู้ว่าอ๋อการแสดงลิเกฮูลูมันจะผสมผสานได้หลายภาษาแบบนี้ ที่พี่เคยเห็นจะมีแค่ว่าภาษามุสลิมล้วน แต่วันนี้ได้เห็น คือเขาจะสื่อให้เราเห็นว่า แตกต่างแต่ ไม่แตกแยกนะคะ คืออยู่ร่วมกันได้ ภาษาไหนเราก็อยู่ร่วมกันได้ค่ะ
โครงการส่งเสริมความรักความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจในสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสานความสัมพันธ์ที่ดีของประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐ โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นศูนย์กลางความร่วมมือ และเปิดพื้นที่ให้ทุกศาสนิก ได้พบปะพูดคุย ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในท้องถิ่นร่วมกัน สร้างจิตสำนึกในท้องถิ่น รักบ้านเกิดตนเอง ทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีในการพัฒนาประเทศต่อไป การสร้างทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุข สร้างค่านิยมคุณลักษณะคนไทยที่ดี 4 ประการของประเทศ เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปสู่การปฏิบัติ สร้างเมล็ดพันธุ์ความสมานฉันท์ของประชาชน ร่วมกันนำพาความสันติสุขกลับมาสู่พื้นที่ชายแดนใต้ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน